ก็จบสามท่านก็น่าจะพอสมควรนะฮะเชิญท่านพายัพ ปั้นเกตครับ
กับกับเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายพายัพ ปั้นเกตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ระบบบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ ตลอดเวลาที่เราได้มีการอภิปรายเรื่องพรกมาตั้งแต่เช้าจนถึงบัดนี้นั้น ต้องกราบเรียนว่าในสภาแห่งนี้มีความเห็นต่างกัน หลายกรณี แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับความเห็นต่างนั้นเป็นเรื่องที่อาจเกิดขึ้นได้ แต่ความเห็นต่างของเพื่อนสมาชิกบางท่าน ที่ไปพูดตำหนิติเตียนท่านนายกรัฐมนตรี ทำนองว่าท่านไม่สนใจใยดี พี่น้องประชาชนบางภาคบางพื้นที่นั้น เป็นเรื่องที่ผิดข้อเท็จจริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีที่เพื่อนสมาชิกสุภาพสตรีท่านหนึ่งท่านบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรี ท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรเดินทางไปที่จังหวัดภาคใต้ แล้วบอกว่าไป ไปที่ภาคใต้แล้วไม่สนใจดูแลพี่น้องประชาชนคนภาคใต้เลยทำนองว่าทอดทิ้ง คนภาคใต้ บอกว่าหวังเวิร์ดอะไรทำนองนั่นแหละ ต้องเรียนท่านประธานอย่างนี้นะครับว่าการที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรเดินทางไปภาคใต้นั้นน่ะเพราะความห่วงใย พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ และโดยเฉพาะพี่น้องชาวภาคใต้ท่านไม่เคยทอดทิ้ง แต่สิ่งที่ ท่านไปนั้นน่ะท่านไปดูแลแก้ไขปัญหาต่างๆที่เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวภาคใต้ และที่สำคัญก็คือว่า ท่านไปแก้ไขปัญหา ที่พรรคการเมืองบางพรรค ได้ไปทำให้เกิดปัญหาแล้วทอดทิ้งประชาชนไว้ ท่านประธานจำได้ไหมครับ เมื่อเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่อำเภอ ท่าสารา น้ำท่วมไหลแรง สะพานขาด จำชื่อสะพานได้ไหมครับสะพานกุนชิงไง สะพานกุนชิงขาด ประชาชนเดือดร้อนไปมาหาสู่ก็ไม่ได้คนเจ็บป่วย เดินทาง จะไปโรงพยาบาลก็ไปไม่ได้ รัฐบาลสมัยนั้นไม่ได้ทำให้ประชาชนทันทีนะ ไปทำสะพานชั่วคราวไว้ แล้วปรากฏว่าน้ำมาอีกทีก็สะพานก็ขาดอีกทีหนึ่ง ไม่ได้ทำอะไรให้เป็นต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นครับท่านประธานครับ เพราะฉะนั้น การที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรไปเนี่ย ท่านไปแก้ไขปัญหาไงครับ ไปซับน้ำตาพี่น้องประชาชนชาวใต้ ที่มีความเดือดร้อน พี่น้องชาวอำเภอกุนชิงตบมือชอบใจกันใหญ่ท่านประธานได้ยินเสียงไหม ตอนนั้นนะครับผมอยู่สิงห์บุรีผมยังได้ยินเสียงตบมือพี่น้องชาวใต้เลย ว่าแม้ทำไมท่านนายกยิ่งลักษณ์ชักดีขนาดนี้มาแก้ไขปัญหามาสร้างสะพานให้มาอนุมัติงบประมาณให้ทันที นี่พูดกลางสภาต่อหน้า ต่อหน้าพี่น้องประชาชนต่อหน้าท่านประธานเนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องอย่างนี้นะครับมันบิดเบือนกันไม่ได้ ข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไรนั้น เราบิดเบือนไม่ได้ครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับท่านประธานครับ เมื่อท่านนายกรัฐมนตรีไปซับปัญหาไปซับน้ำตาพี่น้องชาวใต้แล้วงบประมาณอื่นๆมันก็มีอยู่ เป็นที่รู้กัน ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณ สี่หมื่น ล้านที่อยู่ในกรอบ ที่จะดูแล แม่น้ำคูแม่น้ำคูคลองแหล่งน้ำต่างๆซึ่งก็อยู่ในกรอบ สี่หมื่น ล้าน ซึ่งสามารถเอาไปใช้ได้ดำเนินการได้ ซึ่งอยู่ในซึ่งอยู่ในกรอบอยู่แล้ว สี่หมื่น ล้าน นอกจากนั้นท่านประธานครับ งบงบกลาง งบฉุกเฉิน งบเร่งด่วน หกพันหกร้อย ล้าน หกหมื่นหกพัน ล้าน มีสตังค์ที่เตรียมไว้ดูแล พี่น้องคนไทยทั้งประเทศ และไม่ต้องเป็นห่วงครับว่า เป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นคนภาคเหนือเราจะไม่ดูแลคนภาคใต้ ถึงแม้ว่าท่านจะอู้ภาษาคำเมือง เหมือนกับคนเหนือทั่วไปแต่ภาคมีความห่วงใยพี่น้องชาวใต้เป็นเดียวกัน ท่านประธานเข้าใจบ่ เพราะฉะนั้นครับเรื่องอย่างนี้เนี่ยในเวลาที่อภิปรายในสภา เราต้องอธิบายความอย่างนี้ให้ชัดเจนถ้าเรามาโบเบนเบียงเบียนประเด็นนั้นมันจะกลายเป็นเรื่องที่ทำความเข้าใจผิดให้กับพี่น้องประชาชนได้แต่อย่างไรครับท่านประธานที่เคารพครับ ยังมีเรื่องความห่วงใยอีกหลายเรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การประชุมคอรอมอครั้งล่าที่จะไป ต่อจากนี้นะครับครั้งล่าสุดที่จะไปจะไปนะครับ ที่ภูเก็ตครับ และภูเก็ตอยู่จังหวัดไหนครับก็อยู่จังหวัดภูเก็ตภาคไหนครับก็ภาคใต้ไง ก็จะไปอีกแล้วนี่ครับ และนี่บอกไม่ห่วงใยแต่ไม่น้องครับ ท่านนายกรัฐมนตรีเดินสาย จากภาคเหนือสุดล่องลงมา ตามลำแม่น้ำเจ้าพระยา มาดูแลแก้ไขปัญหา ไปสำรวจพื้นที่ไปดูที่อุตรดิตถ์ดูเขื่อน ว่าเขื่อนที่เหนือเนี่ยน้ำเยอะไหมจะพร่องน้ำอย่างไรถ้ามีมากเกินไป ท่านไปดูหมดไปรับฟังเห็นของข้าราชการที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ไปฟังความเห็นของประชาชนว่าคิดอย่างไรที่จะแก้ไขปัญหาไม่ให้น้ำท่วมอย่างไร เดินสายดูแลตั้งแต่อุตรดิตถ์ ลาจังหวัดพิษณุโลก เข้าพิจิตรของสสสุนีเหลืองวิจิตรอยู่ข้างหลังผมเนี่ย เสร็จแล้วมานครสวรรค์เข้า ชัยนาทอยุธยา พี่น้องครับท่านประธานที่เคารพครับ การเดินทางของท่านนายกรัฐมนตรีที่ไปทัวร์เพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำนั้นได้สร้างความเชื่อมั่น อย่างสูงสุดให้กับประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ว่าในขณะนี้มีนายกรัฐมนตรีซึ่งใครๆก็บอกดูถูกดูแคลนว่าเป็นสุภาพสตรีเป็นผู้หญิงแล้วคงทำงานไม่ได้ที่ไหนได้ท่านประธาน เป็นผู้หญิงเก่งและผู้หญิงเก่งอีกต่างหาก ประชาชนเกิดความเชื่อถือนักลงทุนมีความเชื่อมั่น โครงการที่ จะเกิดขึ้นกับพรก สามแสนห้าหมื่นล้าน เงินจำนวนนี้จะถูกนำไปใช้เพื่อแก้ไขปัญหา เรื่องอุทกภัย เป็นความเจตนาดีของท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ ซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นครับท่านประธานครับ สิ่งที่พี่พี่น้องสมาชิกสภาแห่งนี้มีความวิตกกังวลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของว่า เงินจำนวนนี้เอาไปทำอะไร นะครับ มีแผนงานไหม สงสัยกัน ถามว่าสามแสนห้าหมื่นล้านทำแต่ภาคลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างเดียวสิที่อื่นไม่ทำเลยใช่ไหมมันไม่ใช่จริงอย่างนั้นรายละเอียดผมจะเล่าให้ฟังรอสักครู่ อย่าเพิ่งรีบกลับไปแล้วกัน ท่านประธานครับ นอกจากนั้นนะครับ บอกว่าแหล่งรับน้ำแหล่งรับน้ำสองสองล้านไร่เนี่ยไม่เห็นมีเลยอยู่ที่ไหนบอกประชาชนหรือยัง ปะโท ในเวลาที่นั่นนายกยิ่งลักษณ์ออกไป ออกไปจังหวัดต่างๆเนี่ย ประชุมเสร็จมีการแถลงข่าวออกทีวีออกหนังสือพิมพ์ ทุกฉบับอะ ถ้าทางไม่ได้อ่านใช่ไหมเนี่ย ท่านประธานครับ มีอยู่แล้ว นอกจากนั้นข้อสงสัยว่า กู้เงินมาแล้วเนี่ย ถ้าทางจะดีแต่กู้แล้วมั้ง นี่ อยากจะบอกให้ มันไม่เหมือนที่ตัวเองทำหรอกนะ มันต่างกัน เดี๋ยวตัวเองจะเข้าใจผิด ไม่เหมือนกัน ไอ้นี่กู้มาแล้วเนี่ยอยากจะกราบเรียนท่านประธานว่ารัฐบาลนี้กู้รัฐบาลนี้ใช้หนี้เอง ไม่ใช่ไปกู้แล้วรอรัฐบาลอื่นใช้หนี้อย่างที่ใครเคยทำมาหรอกท่านประธานท่านประธานครับอันนั้นต่างกัน กู้เองใช้หนี้ได้แล้วกู้มาแก้ไขปัญหาของประเทศชาติบ้านเมืองครับถามว่าทำอย่างไรล่ะ นี่ถามว่าทำอย่างไร ตั้งหน่วยงานขึ้นมาไง ฟังให้ความเชื่อมั่น ตั้งกยนอะไรขึ้นมาเนี่ยพระธรรมทานนะจำได้ไหมครับ ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเลยดูแลเรื่องปัญหาอุทกภัยโดยเฉพาะเลย นะครับ แล้วทำอย่างไรท่านประธานครับ เมื่อน้ำมันมากท่านเดินทางไปดูรัฐบาลนี้เดินทางไปดูท่านก็บอกว่าถ้าอย่างนี้ ก่อนที่น้ำมันจะเข้ามากรุงเทพมหานครเนี่ยหาที่อยู่ให้น้ำมันซะก่อนสินะครับให้หาที่อยู่ให้น้ำก่อนก่อนที่น้ำมันจะมา ถามว่าเอาตรงไหน ก็ทำโครงการแก้มลิง ตามที่พระดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านได้ทรงดำรัสไว้ไงครับ ถามว่าตรงไหนบ้างสองล้านไร่นะครับ ทำอย่างไรหรือท่านประธานครับ ขุดลอกแหล่งน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ไง ตั้งแต่โน่นลงมาเลย ตั้งแต่อุตรดิตถ์พิจิตรพิษณุโลกบึงสีไฟ นะครับคุณสุนีเหลืองประจิตรเสนอแบบมาเยอะแยะหมดมากมาย นะครับท่านนายกก็ยังชอบใจแล้วโอ้ทำไมเสนอเก่งอย่างนี้ท่านประธานครับยังไม่พอครับ มาที่โน่นครับบึงบรเพชร ปรากฏว่าไงใครดูแลครับเมื่อก่อนนี้ กรมประมงดูแล พื้นที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด มีทั้งหมดเท่าไหร่ท่านประธานรู้ไหมครับท่านประธานอยู่ภาคอีสานรู้ไหมฮะผมจะเล่าให้ฟัง บึงบรเพชรมีพื้นที่ปีสองปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เนี่ยมีทั้งหมด มีทั้งหมด สองแสนห้าหมื่น ไร่ ให้กรมประมงดูแล กระทรวงเกษตรดูแลแต่ไม่รู้ดูแลท่านไหนดูแลดียังไงไม่ทราบ พื้นที่ปัจจุบันเหลือ หนึ่งแสนสามหมื่น ไร่ แต่ในจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่น ไร่นี้ ปรากฏว่าไงครับ ผู้นำประเทศเราคนปัจจุบันนั่งเรือบือปรืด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  ออกไปกลางลำบึงบรเพชร ไปดูพื้นที่หมดตรงไหนตื้นตรงไหนลึกตรงไหนตรงไหนมีเกาะมีแก่งจะหาทางแก้ไข รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ไปดูด้วยจะหาทางยังไงจะดูแลได้พื้นที่ สามหมื่นหกพัน ไร่กระทรวงทรัพย์เอาไปดูแล รัฐมนตรีปรีชารีบไปดูแลทันที กระทรวงเกษตรทำยังไงจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้กรมประมง ทำฝายระดับสูงขึ้นมาได้ อีกหน่อยได้ไหมอีกสักเมตรห้าสิบได้ไหมแล้วระดับน้ำมันจะคุมพื้นที่อีกแสนสามหมื่นไร่มันจะช่วยแก้แก้ปัญหาเรื่องน้ำล้นได้และน้ำมันก็สามารถที่จะเป็นที่อยู่ของน้ำมันด้วยนะครับน้ำมันก็จะไหลหลากไปทางใต้ได้น้อยลง นอกจากนั้นครับท่านประธานที่เคารพ ต้องเรียนท่านประธานอย่างนี้นะครับว่า บึงไหนล่ะ ที่มีที่ขนาดใหญ่ที่เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติบึง บึงบรเพชรบึงฉวากทำสักทีดีไหม บริเวณพื้นที่ตรงนั้นมันมีพื้นที่ดูแลตั้งแต่สุพรรณบุรีเข้าอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท ตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวไปต่อไปแตะต้องเขา นะครับอ่าตรงนี้ที่มันเลยไปนั่นไว้ให้เกษตรกรเขาได้ไหมขุดลอกขุดลอกบึงขนาดใหญ่เป็นที่เก็บกักน้ำได้ไหมเป็นแหล่งการเกษตรได้ไหมอย่างนี้สสสหรัฐเขาก็ชอบใจ อยากทำประชาชนฝันเหลือเกินว่าอยากได้แหล่งน้ำขนาดใหญ่อย่างนี้ ทำมาหากิน เป็นแหล่งท่องเที่ยว ท่านประธานครับ โครงการดีๆอย่างนี้จะเกิดขึ้นในสมัยรัฐบาล พระท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับ เพราะฉะนั้นท่านประธานครับ เมื่อ ศาลรัฐธรรมนูญให้โอกาส ให้โอกาส ในการพิจารณาพรกสองฉบับผ่านมาไม่ได้ท้วงติงอะไรเช่นนั้นนั้นเห็นความจำเป็นเช่นนั้นรัฐบาลนี้ก็ต้องใจต้องต้องทำต่อ สมกับที่ประชาชนรอคอย ท่านประธานครับประการที่สอง หาน้ำหาแหล่งน้ำให้น้ำอยู่ โดยการทำแม่งลิงก็ยังไม่พอ หาพื้นที่รับน้ำพี่น้องเราบอกว่า สองแสนไร่สองล้านไร่จะทำยังไง ก็ตรงไหนเป็นพื้นที่ลุ่มไง แล้วน้ำท่วมประจำ เห็นอยู่แล้วว่าทำนาไม่ทำนาไม่ได้ปีนี้ถึงเวลาฝนตกปุ๊บน้ำท่วมถึงเวลาตกนิดตกหน่อยน้ำขังไอ้ตรงนั้นแหละครับท่านประธานเอาเป็นแหล่งรับน้ำถามว่าตรงไหนบ้างนี่ อีตอนประชุมกันที่จังหวัดนครสวรรค์ที่ชัยนาท ที่สิงห์บุรีอยุธยาเขาบอกเลยครับว่าบางบาน อยุธยา ท่าวุ้ง สิงห์บุรี คราวนี้มาก่อนฝั่งเดียวคราวนี้สองฝั่งท่านประธานครับบ้านผมเลย นะครับเสร็จแล้วที่มโนรมชัยนาท รวมทั้งพื้นที่ฝั่งตะวันตกด้วยเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดแถวแถวสุพรรณบุรีก็มีน้ำท่วมด้วยก็ยินดีจะรับเรื่องนี้ ท่านประธานที่เคารพครับ ถามว่าประชาชนคิดอะไร น่าแปลกใจครับท่านประธานครับ วันนี้ประชาชนมีความเชื่อมั่นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง สูงกว่ารัฐบาลที่เผด็จการหนุนหลังมากมาย มีความต่างกันชัดเจน มันจนกระทั่งเทียบกันไม่ได้ ท่านประธานที่เคารพครับ ประการที่สอง หาทางให้น้ำไป ทำยังไง ทำไงครับหาทางให้น้ำไป ทำโครงการฝัดเวไงไอ้แสนสิบหมื่นล้านน่ะถามว่าทำอย่างไรมีคนมาศึกษาไว้แล้วหลายรายการนะท่านประธานครับ ไม่ว่าจะเป็นการเร่งทำยังไงก็ได้เป็นการเร่งระบายน้ำลงทะเลให้ได้เร็วที่สุด มีคนคิดไว้ครับกยน.ก็คิด ไปประชุมจังหวัดไหนก็ตามแต่ก็มีคนเสนอตลอดเวลาเลยว่าเจ้าพระยาเนี่ยมันมีเกาะแก่งเต็มไปหมดเนี่ย นะครับพื้นที่บางพื้นที่ห้าสิบหกสิบไร่อยู่กลางลำแม่น้ำเจ้าพระยาปิงวังยมน่านเต็มไปหมด จะแก้ไขปัญหายังไง ก็ขุดลอกสิครับ ถามว่างบประมาณปกติมีเท่าไหร่นี้มึงหนึ่งพันสี่ร้อยล้านไม่เพียงพอ ถ้าได้งบจาก สามแสนห้าหมื่น ล้านไปทำด้วยไอ้ตรงนี้จะเร่งระบายน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาได้เร็วยิ่งขึ้น นะครับ นี่ไงคือความสนใจ ที่มีและประโยชน์ที่จะเกิดขึ้น นอกจากนั้นครับประธานที่เคารพครับ แหล่งน้ำอื่นๆเช่น ปิง แม่น้ำป่าสักแม่น้ำแม่น้ำน้อยตรงนี้ก็จะเร่งระบาย โดยการขุดลอก คูคลองเหล่านี้เช่นเดียวกันท่านประธานครับ โครงการจัดทำเจ้าพระยาสอง จากเขื่อนเจ้าพระยา คลองอนุสาสนันหรือป่าสักชัยนาทป่าป่าสักชัยนาทนั่นแหละครับ มันกว้างอยู่ร้อยเมตรขยายอีกร้อยเมตรเป็นสองร้อยเมตรอยู่ในวิสัยที่ที่คนศึกษาแล้วเป็นโครงการที่ทำได้โครงการทำอุโมงค์ลอดแม่น้ำเจ้าพระยา รวมทั้งประการสุดท้ายครับท่านประธานที่เคารพครับ มีการวิพากษ์วิจารณ์รวมทั้งผมด้วยก็วิจารณ์เรื่องนี้กลัวว่าจะมาเกิดความไม่เป็นธรรมในการบริหารจัดการน้ำแต่เมื่อรัฐบาลพระท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรเสนอให้มีการตั้งองค์กรหน่วยงานขึ้นมาพิเศษขึ้นมาที่เรียกว่ากยนบริหารจัดการน้ำนั้น นะครับเรามีความเชื่อมั่นทันทีว่าจะทำหน้าที่ตรงนี้ได้ อย่างดีจะบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นธรรมและทั่วถึง ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนี้เพราะฉะนั้นท่านประธานครับวันนี้ต้องเรียนท่านประธานว่าความเชื่อมั่นของรัฐบาลที่มีต่อการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำนั้นเราปฏิเสธไม่ได้ว่าประชาชนเชื่อมั่นต่างชาติเชื่อถือใครมาทำพูดให้รู้สึกว่าให้มันเบี่ยงเบนไปจากนี้ประชาชนก็มีความเชื่อถืออยู่ดีต่างชาติก็เชื่อถือ ท่านประธานครับเพราะฉะนั้นครับเมื่อทำจริง ดำเนินการจริง ผู้หญิงเก่งผู้หญิงเก่งอย่างนี้ประเทศชาติไปได้ครับ ต้องเรียนท่านประธานครับ ผมสนับสนุนพรกฉบับนี้ถึงเห็นจะมีความต่างกับเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นครับท่านประธานครับ ต้องกราบเรียนท่านประธานไว้เพียงแค่นี้นะครับด้วยความเคารพนะครับและหวังว่าพี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้านจะเข้าใจปัญหาเหล่านี้ไปพร้อมๆกันและจะเดินหน้าแก้ไขปัญหา อุทกภัยของชาติให้สำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีครับขอบพระคุณครับ